สวัสดีครับ มาต่อกันที่ศึกมวยไทยพันธมิตร วันจันทร์ที่ 24 พฤศจิกายน 2568 เวทีเวิลด์สยามสเตเดียมตะวันนา ถ่ายทอดสดทาง TRUE24 และโกสปอร์ต เวลา 18.00 นาฬิกาถึง 20 นาฬิกาเป็นต้นไป คู่แรก เชอรี่ต่อแย้มสวนพบเขาล้านเล็กสิทธิ์คุณทัพ พิกัด 106 ปอนด์ คู่ที่ 2 เหนือดวงวอธีรวัตรพบพยัคฆ์มณี สวนจากคาเฟ่พิกัด 105 ปอนด์ คู่ที่ 3 แก่นคูณซอสกุลเพชร พบกับเอ็กซ์ต้าสิงห์นครแว่น พิกัด 120 ปอนด์ คู่เอกรอบแรก ตำนานไทย PK แสนชัย พบกันอีกครั้งกับเพชรเจ้าพญาสิทธิ์กำนันเหน่ง พิกัด 126 ปอนด์ เคยเสมอกันมา เป็นคู่มวยล่วง อาจมีการเปลี่ยนแปลงครับ มาดูคู่แรกกันเลยครับ คู่ที่ 1 เชอรี่ ต่อแย้มสวนหรือเพชรอวดเดิม 17 ปีจากนครศรีธรรมราช สูง 167 เซน เป็นมวยสูงยาวเข่าแหลมเดินเตะขาต่อยหมัดในมีขวางแทง ซ้อมต่อแย้มสวนหมู่บ้านนักกีฬากรุงเทพ ชกมวยมา 30 ครั้ง ล่าสุดชนะคะแนนเลิศอนันต์จิตพิทักษ์มาที่อ้อมน้อยเมื่อ 12 เมษายน 68 ส่วนเขาล้านเล็ก สิทธิ์ขุนทัพ เป็นดาวรุ่งจากภูเก็ตชกมาไม่เกิน 20 ครั้ง ซ้อมสิทธิ์ขุนทัพภูเก็ตทรงมวยบู๊แข็งแรงเช่นกัน เตี้ยกว่าหน่อย ล่าสุดชนะน็อกยุค 5 เพชร 2 ฝั่งซูเปอร์แม็ก 999 มาที่มวยไทยพันธมิตรเมื่อ 29 กันยายน 68 มวยชอบออกทางเชอรี่ได้ช่วงได้ลอยกว่า ผ่านมวยมาดีกว่า ดูว่าจะชนะไปได้ ชอบเชอรี่ครับ
คู่ที่ 2 เหนือดวงวอธีรวัตรพบพยัคฆ์มณีสวนจากคาเฟ่ 105 ปอนด์ เหนือดวง 16 ปีจากชัยภูมิสูง 163 เซนเป็นมวยบู๊ดุดันปลายแข็งแกร่ง ลูกพี่ลูกน้องกับบุญชัยซ้อมสอบุญมีฤทธิ์ชกมา 40 ครั้งล่าสุดแพ้คะแนนยอดเพชรเอกบูมเด็กเซียนมาที่อ้อมน้อยเมื่อ 19 กรกฎาคม 68 ส่วนทางพยัคฆ์มณีสวนจากคาเฟ่หรือไฮยีน่าเทส40,000เดิม 19 ปีจากนครศรีธรรมราช สูง 167 เซนเป็นมวยซ้ายฝีมือครบเครื่องซ้อมสวนจากคาเฟ่จังหวัดตรัง ชกมวยมา 50 ครั้งล่าสุดมาแจ้งเกิดไว้แล้ว ชนะคะแนนนำโชคอสิทธิพรมาที่มวยไทยพันธมิตร ช่วงที่ 2 เมื่อ 8 สิงหาคม 68 มวยคู่นี้ชอบทางเหนือดวงมองว่าลูกบู๊ลูกสู้ดีกว่าขยันกว่าน่าจะเอาชนะไปได้ ชอบเหนือดวงบังทุนเอาครับ คู่ที่ 3 แก่นคูณสอสกุลเพชรพบกับเอ็กซ์ต้าสิงห์นครแหวน 120 ปอนด์แก่นคูณ 17 ปีจากสุโขทัยสูง 170 เซนเป็นมวยเขาเดินขยันออกอาวุธ ปลายแข็งแกร่ง ซ้อมสอสกุลเพชรพิษณุโลกชกมวยมา 35 ครั้งล่าสุดชนะน็อกเพชรสินชัยพันธ์อิทธิยิมมาที่มวยไทยพลังใหม่เมื่อ 22 ตุลาคม 68 ส่วนเอ็กซ์ตร้า 15 ปีจากอุบลราชธานีสูง 167 เซนเป็นมวยซ้ายต่อยหมัดรุนแรงบู๊ดุดัน ซ้อมอึ่งอุบลจังหวัดอุบลราชธานีล่าสุดชนะคะแนนเสือขาว TG Service มาที่มวยไทยพันธมิตรเมื่อ 20 ตุลาคม 68 มวยคู่นี้สูสีมากแต่ออกชอบทางเอ็กต้าสิงห์นครแว้น มองว่าเวทชกได้เปรียบมีหมัดปิดเกมได้ชอบเอ็กต้าครับสมาชิก
ส่วนคู่เอกเป็นตำนานไทยพีเคแสนชัยพบกับเพชรเจ้าพระยาสิทธิ์กำนันเหน่ง 126 ปอนด์มวยคู่นี้เคยชกกันเสมอกันมาครับตำนานไทย 25 ปีจากอพรเจริญจังหวัดบึงกาฬสูง 162 เซนเป็นมวยบู๊เตะขาต่อยหมัดแข็งแกร่งแข็งแรงซ้อมบีเคแสนชัยของเสียแขก ชกมวยมา100 ครั้งล่าสุดแพ้คะแนนสมานชัยสอสมหมายมาที่มวยวันลุมพินีเมื่อ 17 ตุลาคม 68 ส่วนเพชรเจ้าพระยา 18 ปีจากชัยนาทสูง 172 เซนเป็นมวยขวา มวยฝีมือมีเตะซ้ายแล้วคาอาวุธสวยงามซ้อมศิษย์กำนันเหน่งชัยนาทชกมวยมา 50 กว่าครั้งล่าสุด ชนะคะแนนขุนพลเอเวอเรสต์สอสมหมายมาที่มวยไทยพลังใหม่ ช่วงที่ 2 เมื่อ 29 ตุลาคม 68 มวยคู่นี้ตำนานไทยออกนำก่อนเหมือนครั้งที่เสมอกันมาครั้งนี้มองว่าตำนานไทยได้ลุ้นก่อนต้นๆ ปลายปลายบังทุนเอาครับชอบตำนานไทยต้นๆครับสมาชิก มีสิทธิ์กินเต็มได้เข้าตัวถูกอย่าลืมแต่งตัวบังทุนครับ มาทวนกันอีกครั้งคู่ที่ 1 ออกชอบเชอรี่ต่อย้ำสวน การผ่านมวยดีกว่าครับ คู่ที่ 2 ชอบเหนือดวงวอธีรวัตรมองว่าขยันเดินออกอาวุธมากกว่า น่าจะเบียดชนะไปได้ครับ คู่ที่ 3 ชอบเอ็กตร้าสิงห์นครแว่นมีหมัดปิดเกมได้ต้นๆ มีสิทธิ์กินเต็มได้ครับ ส่วนคู่เอกชอบตำนานไทยพีเคแสนชัย มองว่าต้นๆ มีลูกเตะขาต่อยหมัดรุนแรงไม่นับไม่น็อกขยับขยายได้ครับสมาชิก สุดท้ายนี้ขอให้ทุกท่านโชคดี สวัสดีครับ